งานสองแบบ เอ้ยบ่แม่นงานสองขนาดนี่ มีขนาด 4.5 กับใบ7 นิ้ว เดี๋ยวสิรีวิวให้ดากเบิ่งว่ารีวิวขวดน้ำมันอ่อนไปว่าซั่นบ่ต้องเว้าอิหยังมากมาย นี่ นี่ครับผมดาก ง่ายๆเสียบง่ายๆ เสียบง่ายๆ นี่ นี่ครับผม ตัวนี้มันบ่หูบเด้มันบ่คือยัง ยืดหยุ่นเด้มันบ่ยืดหยุ่นเด้มันบ่ยืดหยุ่นเด้เห็นบ่ งานผมใส่งานจริงได้เบิดครับผม ใบ 4.5 นิ้ว กับใบ7 นิ้ว มี2ขนาด อยากได้ขนาดไหน จัดไปครับผมFC คนที่บ่มัก FC หมู่พวกน้ำดา คันมัก ก็มักคันบ่มักก็ แล้วแต่